สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการเขียนโค้ดคำนวณหากระแส I โดยใช้คำสั่งทำซ้ำหรือคำสั่ง for นะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องประกาศตัวแปรที่เราต้องใช้เก็บค่าทั้งหมดก่อนตามภาพนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็เรียกใช้คำสั่ง for และเขียนเงื่อนไขที่ต้องการทำซ้ำนะคะ เมื่อเรียกใช้คำสั่ง for แล้วให้ประกาศ user interface เพื่อรับค่า ในที่นี้เป็นค่า r ตามโจทย์กำหนดนะคะ และต่อมาคำนวณหาค่า r โดยใช้คำสั่ง sum r เท่ากับ sum r บวก temp r จากนั้นก็แสดงผลค่า r ที่คำนวณได้นะคะ หลังจากจบคำสั่ง for เราจะได้ค่า r รวม ในขั้นตอนนี้เราจะนำ r รวมมาคำนวณหาค่ากระแส I โดยทำตามสูตรข้างล่างนี้ จากนั้นก็สั่ง printf เพื่อแสดงผลค่ะ และนี่ก็จะเป็นผลการรันโปรแกรมที่เขียนโค้ดมาทั้งหมดนะคะ ขอบคุณค่ะ